บ้านใหม่ 100 ล้าน คริสหอวังเขาใหญ่ รับมือความโสด สวยและรวยมากจริงๆ สำหรับนักแสดงสาวคริสหอวัง หลังเคยเปิดบ้านพักตากอากาศที่หัวหิน ตั้งชื่อบ้านว่า Alexa 218 ซึ่งเป็นบ้านที่เจ้าตัวตั้งใจสร้างไว้ ให้กับครอบครัวและเพื่อนๆ มาเที่ยวพักผ่อนและปาร์ตี้กัน ล่าสุดสาวคริสได้โพสต์คลิปลงในอินสตาแกรมส่วนตัว พาชมความคืบหน้าบ้านใหม่อีกหลัง ที่เขาใหญ่กำลังก่อสร้าง เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างมากแล้ว พร้อมระบุแคปชั่นเพียงสั้นๆว่า Alexa 444 in progress บอกเลยว่าบ้านหลังนี้สวยน่าอยู่ แถมอลังการสุดๆ แทบจะทุกมุมเลย งานนี้หลายคนต่างเข้ามากดไลค์ ส่งอีโมจิรูปหัวใจให้รัวๆ พร้อมทั้งชื่นชมความสวยของบ้าน แถมยังมีคอมเมนต์แซวด้วยว่างบ 100 ล้านบาทปลายๆ แน่ๆแม่